ผมได้เห็นช่องฟามิงโก้นะครับเขาเล่นเกมนี้ไว้เมื่อประมาณหกวันที่แล้วแล้วผมเห็นว่ามันน่าเล่นมากเลยนะผมก็เลยจดรายชื่อเกมนะครับแล้วก็มา cast ในวันนี้นะโอเคสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเป็นพี่บึกข้ามโตใน map กันนะอ๋อต้องทำเสียงหล่อด้วยเกมเกมนี้มันก็จะให้เราทำลายแล้วก็สู้กับผู้อื่นได้ด้วยเว้ยคุณผู้ชมเออเดี๋ยวเราลองฆ่าไอ้ noob นี่ดิสวัสดีนาย มันวิ่งหนีครับคุณผู้ชมเราลองใช้ skill นี้ แกจะหนีฉันไปไหนได้หือไอ้ noob คือเราสามารถจับไอ้ noob นี่มันปาได้ไหมคุณผู้ชมเดี๋ยวลองเฟี้ยงไปที่ถังดิ สวัสดีนายสวัสดีโอ้โหโดนต่อยสองสามทีคือมึงลงไปนอน <laughs> อ่อนไม่ตายครับคือแบบนี้มันไม่มีตายใช่ไหม
What the fuck was that?
คือผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดผมตามเก็บไอ้ที่มันเป็นรูปคนแบ่งกล้ามเนี่ยครบสิบสองอันมันจะเป็นไงวะคือมันจะปลดล็อก skill ใหม่ให้เรารู้เปล่าเดี๋ยวผมจะลองไล่เก็บดูเลยนะครับว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะ กูทำปกคลิปอยู่ <laughs> กูกำลังหามุมถ่ายปกคลิปอยู่มาต่อยกูทำไมวะเนี่ย ระหว่างที่ผมไล่เก็บรางวัลเนี่ยผมก็ไล่เหลือบตาไปเห็นไอ้ตรงดาวตรงนี้เว้ยคือมันมี quest ให้เราทำด้วยเว้ยคุณผู้ชมคือมันให้เราต่อย player นะครับทั้งหมดสิบครั้งโอเคเดี๋ยวเราจะไปต่อยไอ้หมอนี่กันนะครับคือผมต่อยไปแล้วประมาณหกครั้งเหลืออีกสี่ครั้งนะครับ รังแก noob เหรอฮะรังแก noob เหรอฮะ โดนไปดิโดนไปดิอือ quest เสร็จแล้วคุณผู้ชมเออเราได้เพชรมาหนึ่งพันใช่ไหม เออเพชรเอาไปทำอะไรได้บ้างวะซื้ออะไรได้บ้างวะเนี่ยอ๋อมันเอามาซื้อ skill ได้นะครับคุณผู้ชมตรงนี้มันมี skill ให้ซื้อด้วยใช้ทั้งหมดประมาณ ห้าพัน คริสตัลนะครับแล้วก็อันนี้ หนึ่งหมื่น นะอันนี้ ห้าหมื่น โอ้โหแต่ละ skill คือคือกูคงไม่ได้หรอกถ้ากูไม่เติมนะ คนที่เข้ามาในแบบนี้ไม่เว้นแม้กระทั่งผู้หญิงก็ต้องกลายเป็นกล้ามโตแบบนี้นะ อืมอืมกลายเป็นกล้ามโตไปซะโอเคเราไปไล่เก็บไอ้ตุ๊กตาทองคำกันต่อดีกว่าครับคุณผู้ชมคือตอนนี้ผมได้กี่อันเลยก็ไม่รู้อะ
เออ
เมื่อกี้ผมไม่น่าไปติดเล่นเลยตอนนี้คือหาไอ้รูปปั้นสีทองไม่เจอเลยนะครับคือเขาเก็บกันไปหมดแล้วว่า <laughs> เดินสะกดรอยตามเจ้าเก้าอี้มาเฟี้ยงกูอยู่นั่นเลย <laughs> นี่ไงมันเฟี้ยงมาแล้วโดนถังนี่โดนถังน้ำมันไหมล่ะ โดนถังน้ำมันไหมล่ะโอ้โหไม่โดนแม่หนูหูกระต่ายหูกระต่ายกล้ามโตเป็นหูกระต่ายกล้ามโตได้ไงฮะ <laughs> เมื่อกี้เราเก็บลูกระเบิดมาได้นะครับเราจะมาลองใช้กันว่ามัน มึงออกไปสโลว์จังวะ อ่าในที่สุดเราก็เจอรูปปั้นทองคำเลยครับมันออกมาสปอนนอกเมืองนะตอนนี้ได้ห้าทับสิบสองเลยครับขาดอีกประมาณเจ็ดเราก็จะได้รู้แล้วว่าเมื่อเก็บครบเนี่ยเราจะได้ skill ใหม่มาใช้หรือเปล่านะสามารถทำลายบ้านได้ไหมวะ อุ้ยทำลายบ้านได้ด้วย โคตรอันธพาลเลยอะบ้านใครไม่รู้มาทุบเฉยเลยนะ อ๋อแต่มันทุบแล้วมันได้ gem ครับคุณผู้ชม อย่างนั้นก็รออะไรครับหืมรออะไรอ่ะทุบดินี่ไง gem ออกมาแล้วได้ครั้งละห้าสิบ gem ว่ะเอาว่ะคุณผู้ชมต่อยต่อยต่อยมันยับยับตอนนี้คุณผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงคลิกเมาส์รัวๆหน่อยครับคือมันไม่ไหวว่ะบ้านนี้มันอดใจไม่ไหวจริงๆได้ครั้งละห้าสิบ gem เราต้องเอาเราต้องเอาขอบคุณที่นายไม่เก็บนะ อุ้ยแล้วมันก็ได้ gem สีม่วงว่ะ gem สีม่วงนี่คืออะไรวะอ๋อ gem สีม่วงคือหนึ่งร้อย gem นะครับสวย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  โอ้โห gem สีแดงสองร้อยห้าสิบ ขอบคุณที่เลี้ยงครับแล้วก็เจอรูปปั้นทองคำด้วยนะครับตอนนี้มีทั้งหมดหกทับสิบสองแล้วขาดอีกแค่ครึ่งเดียวครับคุณผู้ชมขาดอีกครึ่งเดียวเท่านั้น เกมนี้มันเหมือนที่ระบายอารมณ์สำหรับพวก noob เลยเนี่ย <laughs> คือมันเป็นอารมณ์แบบว่าในชีวิตจริงเนี่ยเราโดนเขารังแกใช่ไหมพอเราอยากระบายอารมณ์แล้วก็เข้ามาในเกมนี้นะครับเพราะเราสามารถต่อยใครก็ได้แล้วเราก็สามารถทำลายข้าวของได้ด้วย ตอนนี้เจอบรูซลีว่ะบรูซลีอ้าโดนต่อยไปซะบรูซลีเออ <laughs> อย่างมันมามาดิวะมาดิวะเกมนี้ไม่มีวันตายด้วยไง ยังไงครับยังไงครับยังไงครับแล้วก็จับมันขึ้นมาได้ไหม จับไม่ได้ครับเราสามารถอุ้ย จับได้แค่สิ่งของ อืมบรูซลีเฮ้ยหน้าแหกไปบรูซลี <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าถ้าเกิดโดนต่อยมากๆเนี่ยเพชรที่เราเก็บไว้ในตัวเนี่ยมันจะเด้งออกมาแบบเมื่อกี้หรือเปล่านะเราเสียเวลามากแล้วคุณผู้ชมเราไปหาตุ๊กตาทองต่อดีกว่าคือไม่รู้ว่ามันจะสปอนที่ไหนบ้างอะตอนนี้ก็ได้แต่เดินหามั่วๆไปนะครับนะเข้าป่าบ้างอะไรบ้างนะครับคือเมื่อกี้ผมเจอในป่ามาประมาณสองตัวแล้วเว้ยเพราะฉะนั้นนะครับเราจะเดินเข้าไปหาในป่ากันต่อนะ เออขอโทษนะครับคุณคือผมกำลังมองหาตุ๊กตาสีทองอยู่ครับไม่ทราบว่าคุณเห็นมันบ้างไหมครับ กูถามว่ามึงเห็นไหม กว่าจะเจอแต่ละตัวหาอย่างยากเลยนะคุณผู้ชมเฮ้ยฉุนเฉียวหาไม่เจอมาระบายอารมณ์สักหน่อย
Fifteen minutes later.
เฮ้ยผมเจออุกกาบาตตกเว้ยคุณผู้ชมคือยังไม่มีใครมาเห็นด้วยเนี่ยเรามาเห็นเป็นคนแรกเลยครับมันคืออะไรวะอุกกาบาตก้อนนี้มันคืออะไรกันเดี๋ยวผมจะลองทุบมันออกดิว่าข้างในเนี่ยมันจะมีอะไรมันมีพลังของซูเปอร์แมนให้เราบอกว่า โอ้โห gem เพียบเลยเอาว่าว่าเก็บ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 มาอย่าไปแย่งฉันนะอีหนูอย่าไปแย่งฉันตอนนี้นะครับเก็บระเบิดได้มาประมาณโคตรหลายลูกเดี๋ยวเราเอาไปเกียนคนดีกว่านะได้มาทั้งหมดสิบลูกเว้ยคุณผู้ชมสำหรับระเบิดของเราโอเคไอหมายเลขสี่นี่มันคืออะไรวะมันเป็นเหมือนระเบิดกดปะเฮ้ยนูเข้ามานี่สิ อืมระเบิดไม่โดนอืแล้วก็ได้หมายเลขห้ามาครับไม่รู้ว่าหมายเลขห้านี่คืออะไรนะใช้ทำอะไรวะ อุ้ยเป็นระเบิดแบบกราวิตี้เหรอใช่ปะ นี่ไงมันดูดหมดเลยไม่รู้ว่าของไอ้หมอนี่หรือว่าของเรานะ อือหืออย่างห้าวเลย อย่างห้าวเลยตามมาต่อยเนี่ยนะฮึมึงเอาระเบิดสิบลูกกูไปกิน มึงเอาระเบิดสิบลูกกูไปกินลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา กูจะเฟี้ยงจนกว่าตัวมึงจะเฟี้ยงจนกว่าตัวมึงจะเหลวอะ งงดีไปเอาไปไหนงงดิฮะ งงดีไปเอาไปไหนฮือเพชรเด้งออกมารัวๆ ตอนนี้คือผมไม่สามารถหาไอ้ตุ๊กตาทองคำได้แล้วคุณผู้ชม คือคนในเซิร์ฟมันเยอะแล้วเว้ย แล้วมันก็ spawn ที่ไหนบ้างก็ไม่รู้อะพอ spawn มาปุ๊บคนอื่นเห็นมันก็เก็บไง ตอนนี้ผมมาเดินดูตามจุดที่ผมอุ้ย อื้อหือไม่พลาดสายตา ไม่พลาดพ้นสายตานะครับ เออเราสามารถกดได้ไหม อ๋อ มันคือ green screen นะคุณผู้ชม <laughs> เกมนี้โคตรดีเลยมี green screen ให้ด้วย
Three hundred forty-six minutes later.
ตาย ตายกันไปให้หมด เมื่อกี้มึงเตะกูแบบเตะรัวมาก เตะจนไม่ให้โอกาสกูลุกเลย <laughs> ผมได้ย้ายเซิร์ฟมาใหม่ไปที่เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม แล้วก็หวังว่าเซิร์ฟเนี้ยมันจะหารูปปั้นสีทองได้ง่ายกว่าเซิร์ฟเมื่อกี้อะนะ
Fifteen minutes later.
Hello, motherfucker.
แหมนึกว่าจะแน่ <laughs> ผมกำลังเดินหารูปปั้นสีทองอยู่อยู่ดีคือมาเอาระเบิดยัดแล้วเฉยเลยนะ ผมจะจะบอกแบบนี้ไว้คุณผู้ชม คือผมเนี่ยย้ายเซิร์ฟมาประมาณ สี่ห้า เซิร์ฟแล้ว แล้วผมก็เดินหาทุกซอกทุกมุม เดินหาตามเมืองตามบ้านตามในป่านะครับ คือแบบหาทุกซอกแล้วเท่าที่จะหาได้นะครับ ไม่รู้ว่าช่วงเก้าตัวเมื่อกี้ที่ผมเจอเนี่ยมันเป็นช่วง bonus time หรือเปล่าวะ คือตอนนี้มันไม่มีเลยแบบไม่มีโผล่มาให้เห็นเลยอะผมไปเซิร์ฟที่ไม่มีคนก็แล้วนะครับ มันก็ไม่มีนะผมก็เลยขอยกธงขาวยอมแพ้มันแล้วกันนะคุณผู้ชม เพราะผมหามันไม่เจอแล้ว ผมเสียเวลากับการหามันเนี่ยมาประมาณ สี่สิบห้าสิบ นาทีได้แล้วนะครับ <laughs> เกือบชั่วโมงอะคุณผู้ชมที่ผมเดินหามันอะสำหรับเกมเกมนี้ถ้าใครอยากเล่นผมก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้ description นะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมก็ลองไปเล่นกันดูนะ มันเป็นเกมที่ให้เราเนี่ยระบายอารมณ์ได้ ได้อย่างดีมากๆเลยนะ